สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรุชาแฉ่งใจ รหัส ศูนย์สามเก้า เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู โรงเรียนสยามสามไตรค่ะ จะมายกตัวอย่างสื่อนะคะ เริ่มที่อย่างที่หนึ่งเลยค่ะ ช้างน้อยคอยได้ ประกอบการเล่านิทานเรื่องช้างน้อยคอยได้นั่นเองค่ะ ก็จะให้พี่ช้างเนี่ยเป็นผู้เล่า แล้วก็เป็นการดึงดูดความสนใจของเด็กๆให้ตั้งใจฟังค่ะ ต่อไปนะคะ เป็น pop-up ค่ะ pop-up วิธีล้างมือ เจ็ด ขั้นตอน ซึ่งด้านหน้าก็จะเป็นรูปการล้างมือนะคะ ท่าที่หนึ่ง แล้วก็เปิดมาแบบนี้ ข้างในก็จะเป็นรูปสัตว์ชนิดต่างๆค่ะ ซึ่งมาจากเพลง การล้างมือที่ถูกต้องทั้ง เจ็ด ขั้นตอนนั่นเองค่ะ อ่า นี่ก็มีถึง หนึ่งถึง เจ็ด ขั้นตอนเลย นำไปสอนกิจกรรมเสริมประสบการณ์ แล้วก็เชื่อมโยงไปยังกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ และนอกจากนั้นยังสามารถสอนในกิจกรรมเกมการศึกษาได้นะคะ เพื่อทบทวนว่าเด็กๆจำท่าล้างมือ เจ็ด ท่าได้หรือไม่นั่นเองค่ะ และอย่างสุดท้ายค่ะ คือม้าก้านกล้วย ม้าก้านกล้วยเป็นสื่อธรรมชาติที่ให้เด็กได้เล่นแล้วก็เรียนรู้ของจริง โดยองค์ความรู้ที่สองนะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับธรรมชาติ เด็กๆก็จะได้เรียนส่วนประกอบต่างๆของต้นกล้วยค่ะ แล้วก็คุณครูก็นำให้เด็กๆมาเล่นม้าก้านกล้วย จนมีวิวัฒนาการมาเป็นม้าก้านกล้วยประดิษฐ์ได้เองจากวัสดุเหลือใช้ต่างๆแบบนี้ค่ะ และต่อเนื่องไปยังการแสดงบทบาทสมมุติให้เด็กๆเป็นม้า โดยการมีหัวม้านะคะ ซึ่งดิฉันได้วาดเองแล้วก็ให้เด็กๆได้ระบายสีตกแต่งเป็นของตัวเองอย่างสวยงาม เป็นการจัดแสดงในการปิดองค์ความรู้ที่นำเสนอผู้ปกครองค่ะว่าเด็กๆได้เรียนรู้อะไรบ้างในองค์ความรู้ที่สองค่ะ
ป้ายนิเทศจัดทำโดยการวาดรูประบายสีด้วยสีน้ำและสีชอล์ก ทำบนผ้าดิบนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ ขอยกตัวอย่างเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ